เอ้ยเว้ย กูไม่รู้ว่าจะสร้างจรวดทำไมนี่ไงมันก็เป็นจรวดของมึง คราวหลังก็ว่านะจะสร้างไว้เพื่อเดี๋ยว ก็ตั้งชื่อให้มันก็ จะชื่อว่าอ๋อนี่ดีกว่านี่ เลยเออ มันจะได้หรอวะมันก็ได้ดิ ไม่ได้ก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในนี้เองนะ เอ้ยเดี๋ยววะ อยากรู้จริงๆ การทดสอบจะเริ่มแล้ว ว่า จะ รอให้มัน ขึ้นชั้นบรรยากาศสูงๆก่อนไหมเพื่อนแล้วให้มัน อ๋อให้มัน หันไปด้านข้าง โอเคเอาคนอัดคลิปว่ามึงตัดไปเลยไหมผมว่าไม่ต้องตัดหรอกครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จรวดมันใกล้ ถึงชั้นบรรยากาศอวกาศแล้วครับโอเคงั้นไม่ต้องตัดโอเค นี่จรวดที่ บอกเลยว่า เอ้ยเปิดออก ก็จะเห็นรูปร่างที่แท้จริง เชื้อเพลิงอายาลำนี้มันเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์วะ น่าจะเหลือประมาณโอ้โหอีเชื้อเพลิงกำลังจะหมดแล้ว เราจะใช้เชื้อเพลิงที่เหลือทิ้งไปเลยไหม เออ ว่าควรทิ้งมันไปเลยดีกว่าโอเค ปิดแล้วก็ ไป มันทำอะไรเนี่ย นี่มันเชื้อเพลิงแบบเผานี่หว่าแล้วจะเอามาทำไม ใช่ งั้นเรา เอาให้มันถึงโลก ถึงอีกฟากหนึ่งของโลกไปเลย เราจะใช้เชื้อเพลิงนี้สำรองเอาไว้เผื่ออะไร เผื่อ ก็เผื่อร่มชูชีพมันไม่กางไง อ๋อ ร่มชูชีพ ทำไมมันไม่ เอ้ยเพื่อน วะ กูรู้สึกว่ามันเริ่มเอนไปลงไปวะ ก็เพราะว่ามัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ทำไมจรวดมันหันไปแนวนี้วะ เดี๋ยวมันต้อง ทำไมจรวดมัน ทำไมไอ้ด้านไอพ่นของจรวดมันไม่หันไปทางพื้นวะ เออ ว่าดิ ทำไมไอ้ตรงที่มีร่มชูชีพมันหันไปทางพื้นแทนวะ ไอ้เพื่อนรู้สึกว่าระดับความสูงมันจะ มันก็พอ มันใกล้ระดับที่ร่มชูชีพจะกางแล้ว มันใกล้เลย เอ้ย กางไปเลย แต่นะเพื่อน ว่าแล้วทำไมจรวดมันไม่หมุน เราต้องทำลายไอพ่นเลยไหม เดี๋ยวขอตัดเวลาไปเลยไหม รู้สึกว่าแม่งช้าชิบหายเลยว่ะ ขอตัด เฮ้ย เพื่อน ว่าแล้ว มันจะตกแล้วเพื่อน ตรงไหนนี่ รู้สึกว่าจรวดมันจะตกเร็วขึ้นว่ะ ไม่รู้ว่าไอพ่นมันจะระเบิดหรือเปล่า กูก็ไม่รู้ มันจะระเบิดเปล่า ไอตัวนั้นระเบิดก่อนเว้ย โอเคทุกคน นี่คือสถิติที่ร่มชูชีพกางได้เท่านั้นนะ แบบทั้งลำเลย โดยที่เสียไอตัวนี่ไป ที่มันติดอยู่กับตรงไอพ่นอะ เออ ประมาณนี้ โอเค เออ เพื่อนว่าพอเถอะก่อนที่จะบ้าไป โอเค พอก็พอนะ ว่าลืมอะไรบางอย่างว่ะ ไอ้เหี้ย กูลืมปิดคลิปไง ไอ้เหี้ย เอ้ยเพื่อน ว่าทำไมมึงอยากมาลง Space Flight Simulator อีกรอบอะ อ๋อ กูก็อยากลงอีกแล้ว เพื่อน แล้วมึงลงจอดบนดวงจันทร์ได้ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ก็กูอยากลงจอดอะ อ๋อ มันมีปัญหา ขี้เกียจไปดาวอังคารวะ เพราะดาวอังคารแม่งไปยาก แม่งไปยากกว่าดวงจันทร์อีกไอ้เหี้ย นี่เห็นไหม บอกแล้ว เหี้ย แค่ไปดิ ไปแค่นี้มันก็ถึงแล้วนะ เฮ้ย ยิงแล้ววะ คราวหลังนะ คราวหลังว่ามึงติดเรื่องอวกาศมากเกินไปหรือเปล่า ติดหรอก เชื่อกู เอาไป เดี๋ยวว่ากูควรตัดคลิปไว้เพราะว่ากูอยากทำวิดีโอสั้น สั้นแค่ประมาณ3 นาทีใช่ไหมวะ เออ กูว่าให้คนอัดคลิปเขา อัดคลิปแค่1 นาที 1 นาที 56ก็พอแล้วมั้งเฮ้ยแมวอันนั้นมันยาวไป แค่1 นาที 6ก็พอแล้ว ว่ามันเลยแล้ววะก็ช่างมันเถอะ อ่ะ วันเดย์เว้ย คลิปนี้ คลิป Space Flight สั้นๆ ก็ Space Flight นั่นแหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว นี่คือการทดสอบขีปนาวุธ นี่ วัตถุใกล้ตัวเลย <laughs> ลืมเปิดเครื่องยนต์นี่หว่า ใช้วัตถุดิบแบบ นี่คือขีปนาวุธระยะสั้น ที่ถูกออกแบบมาใหม่ ต้องได้ผลเว้ย ต้องได้ผล ต้องได้ผล เฮ้ย ทำไมมันทำความเสียหายไปแค่นิดเดียววะ